ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
อ่าจัดให้อีกหน่อย
นักเรียนกศนเต็มอยู่นะคะสาปาน นี่ค่ะมาดูแม่ค้านะคะอันนี้ใหม่นะคะ ยังไม่ได้มีตู้เลยนะคะนี่
จัดจัดเครื่องใส่ถ้วยใส่โถอีกแน่นะก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อจัดเครื่องใส่โถใส่อะไรป้า
ใส่เจลใส่น้ำตาลนะ
น้ำตาลแจว
ใส่แล้ว เอาอีกใส่ชุดเดียวเหรอ
เอาสักสองสามโถ อุ้ย โถก็ยังไม่
ชุดเดียวเหรอ
นี่นะคะ เยอะๆเลยเนาะ
ใส่ผักมันก็หลาย
เนาะ
อืม
อืม นี่ค่ะโอ้ยน่าอร่อยจังเลยค่ะหอมหอมแล้ว กระเทียมเจียวนี่นะคะเจียวเองเด้ออันนี้ ก็มีหอมด้วยนะคะโอ้ยน่าอร่อยจังเลยค่ะ เอฟ ซี ดูสิคะ
เตรียมอะไรยังไม่พร้อมวันนี้
วันนี้ยังไม่พร้อมค่ะตู้ก็ยังไม่มีเดี๋ยวจะตอนบ่ายท่านเปามาจะไปหาตู้ก่อนจ้า พ่อเปาก็ไปตู้ใส่อะไรเส้นใส่เครื่องนี่นะคะนี่เต็มตู้หมดแล้วค่ะตอนนี้เนาะไม่รู้อะไรเป็นอะไรค่ะตอนเมื่อเช้านี่ก็ ติดงานลำนะคะแต่ว่า สุกแล้วนะคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วเด้อใครจะกินก็มานะคะ พี่อ๋อลุงมนหรือว่าใครก็ได้ค่ะมาช่วยอุดหนุนแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ดูสิคะนี่โอ้ยคักหลายเนาะค่ะเนาะ
เนื้อยังไม่ได้ใส่เลยนะ เล็กขีบกะ
เนื้อยังไม่ได้ใส่นะคะเล็กคีบ
ไม่รู้ไปไหน
โอ้เล็กคีบก็มีนะคะนี่เดือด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 นะคะนี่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 
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เอามาให้เขาคีบน้ำแข็ง
เดี๋ยวมาดูน้องๆนะคะนี่ต่างคนก็ก้มหน้าแล้วทำคลิปอยู่บอกถึงยังไงคะ
หลับ
หลับบอกค่ะลูก
หลับแล้วหนึ่งอัตเตอร์หลับแล้ว
หลับแล้วก็มีนะคะอาเตอร์นะคะโอ้แนะนำชื่อดีกว่าอันนี้น้องอะไรครับ
ลิฟฮะ
ฮะ
ลิฟ
ดิฟหรือลิฟ
ลิฟ
โอ้น้องลิฟนะคะอันนี้อาเตอร์เนาะและนั้นล่ะครับ น้องบอย น้องบอยอันนี้ล่ะครับ
เป่าครับผม
น้องเปา
ครับ เป่าบุญจิ้น
โอ้ปาบุญจิ้นเหมือนพ่อผู้ใหญ่จังเลยอันนี้ล่ะคะ
น้องพุทธค่ะ
น้องพุธโอ้โหน่ารักมาก อันนี้น้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
สวัสดีจ้าน้อง
กิ๊ก
น้องกิ๊กนะคะป้าดน้องกิ๊กค่ะ
เป็นได้แค่กิ๊กค่ะ
น้องจิ๊บบ่
กิ๊กค่ะ
โอ้ แม่ผู้ใหญ่หูไม่ค่อยจะดีนะคะนี่ แล้วอันนี้น้อง น้องอ้วนๆน้อยๆนี่
หลิว
น้องหลิวป้าดชื่อชื่อน่ารักเนาะแล้วอันนี้น้องโมบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าน้องโมบายอันนี้คุณครูนะคะนี่
สวัสดีค่ะ
คุณครูคนสวยคุณครูอุบลคนสวยนะคะอยู่บ้านแก่งนาง
บนคนสู้
คนสวยคนสวย เดี๋ยวมาถามคุณครูก่อนนะคะนี่ มีช่องยูทูบเบอร์ด้วยนะคะนี่เป็นช่องแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณครูโตนะครับ
คุณครูโตนะคะที่เราเรียกเนาะแล้วก็เปิดช่อง
ครับ
YouTube ช่อง
ช่องน้องดินแดงฟาร์ม
น้องดินแดงฟาร์มนะคะ
ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับส่วนมาก
ทำเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะคะคุณครู
ครับ ครับผม
ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยจ้า
ครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันขอบคุณครับ
วันวันนี้มาพานักเรียนมา
ฝึกทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหัดขายของออนไลน์นะครับ
อ๋อค่ะ
ขายของออนไลน์แล้วก็เสริมด้วยการทำยูทูบเบอร์นะครับเผื่อนักศึกษาสนใจแล้วก็เกี่ยวกับ
ค่ะ
การใช้อินเทอร์เน็ตเบื้องต้นนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ
ดีมากเลยนะคะน้องอาจารย์เนาะ
ครับขอบคุณครับ
ค่อยๆเรียนไปค่ะนี่เราก็แม่ผู้ใหญ่ก็ยังทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
ครับผม
<laughs> วันนี้นักเรียนก็จะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอ่อแม่ครัวก็จะทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ โอ้เอาแล้วนะคะลูกเอ้ยน้ำแข็งแม่ก็ท่านไม่ได้หาให้เลย
น้ำแข็งก็ใส่เป็นกระติก
ถ่ายคลิปตอนนี้ก็ได้ค่ะนักเรียนเรากินก๋วยเตี๋ยวกันก็ถ่ายได้นะคะ
น่าจะปรุงที่นี่เลยบอกลูก
ค่ะปรุงแล้วก็ค่อยยกไปก็ได้เนาะ
เราไปทานข้าวนะคะ น้ำหอมเราไม่ได้กินแล้วมันลูกเมื่อ
น้ำมันน้อยมาลูกบ่ถ้ามันหน่อยก็ไปเติมเด้อ
น้ำน้อยก็เติม
น้ำน้อยครับวะล่ะวะ <laughs> ยกไปใส่แล้วลูกถ้าน้ำน้อยก็ยกไปให้แม่เพิ่นใส่ให้
น้ำเยอะแล้วค่ะ
อย่าหลายอยู่เนาะครับเนาะเออโอเค
เอาเลยปรุงแล้วก็ยกไป
อันนี้อะไรคะแม่ อยู่ในอันแดงๆน่ะอะไร
ไม่รู้นะอันนี้
เอาออกเลยอันนี้
ไม่ใช่อะไรเนาะอันนี้
เออเอาปอนลงหั่นล่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแม่ครัวนะคะเดี๋ยวมาดูแม่ครัวกันจ้ะ นี่ค่ะตอนนี้โอละเวงแล้วค่ะเพราะว่าออเดอร์รัวๆนะคะ <laughs>
เพราะว่า
เมื่อเช้านี้ก็ลำสายแล้วค่ะก็จะมาตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ใช่
มากินได้เลยนะคะทุกคนตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะน้ำซุปก็อร่อยแล้ว
น้ำมนต์มากินเด้อ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยเอาแต่เช้าเด้อ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะตอนนี้ เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใช่ไหมจ๊ะ
หมูน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะอันนี้จะเป็นลูกชิ้นที่แบบของแท้เลยเด้ ไม่ใช่ลูกชิ้นปลอมนะคะ จะแพงอยู่ นี่นะคะแล้วก็เพื่อนก็ตักเนื้อหมูใส่นะคะเนื้อหมูที่ลวกสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะน้ำตกนะคะ นี่ค่ะมาแล้วนะคะป๊าดเป็นตาแซ่บหลายค่ะ นี่สุดยอดนะคะ เดี๋ยวก็ได้ชิมกันแล้วค่ะอร่อยอร่อยเลยนะคะ ถ้าใครท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อก็สั่งได้เลยค่ะ เอาให้ใครก็ได้นะคะ
พักนะไม่ได้เอาจานมาแบ่งอีกบอกเฮ้ย
ติดต่อมาเลยนะคะ
แบ่งพัก
ศูนย์แปดสอง ศูนย์สี่แปด สี่สี่สองหกนะคะติดต่อมาเลยค่ะ
ต้องใส่จานนี้หรือใส่ตะกร้า
แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสอง ศูนย์สี่แปดสี่สี่สองหก
อ้าว
นะคะ
บ้านนี้
ก็ได้คนเราพูดนะ
วุ้นเส้นสาม
นี่ค่ะ แมวนำโชคนะคะ กวักอยู่ตลอดเลย
เอาไปอีกสองแล้วก็เอาถ้วยด้วย
นี่ค่ะมาดูนักนักนักน้องๆนะคะ นักเรียนกศนค่ะกำลังกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
อันนี้ของใครนี่
ไม่มีมั้งครูเอาเลยค่ะ
นี่โซโซ มามาแมันบอ
คุณครูบนมาด้วยค่ะ
ของผมนี่ร้านมามานะ
เอาคุณครูเอามาม่าบอกคะไม่เป็นไรใครกินก็ได้จ้ะ
ครับ
แล้วเหลืออีกสี่
มาม่าเนี่ยคุณคุณมาม่านะเอาม่าเด้อจ้ะเด้อมาม่าแม่โคก็กินได้เด้อจ้ะเด้อ
อันนี้มันยังนี่เบิ่งดู ยังยังอันนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้น
เหลือมีเท้าค่ะ
อันนี้อาจารย์นะคะมีค้าวุ้นเส้น
มาแม่
ยังไม่ไปเด้อ
มาม่ายังไม่มาบ่จ๊ะ
ไปแล้ว
มามาของนักเรียนนี่
ยังนะคุณครูก็เอามาม่าค่ะ
นี่นี่มาม่านี่
อันนี้เมียงค่ะ
มาม่า
เอา
อ่าของผมมาม่า
เอาไปก่อนเลยลูก
อ่านี่มาม่า
มาม่าเจ็ด
นี่นี่ของน้อยนิดนำเราของครูบนครบนี่ครบแล้ว
นี่ค่ะคุณครูบนคนงามนะคะ เป็นคุณครู
อะไรเกี่ยวกัน
อ่ะ อันนี้นะคุณครูเคยสอนแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะคุณครูอุบลแล้วก็คุณครูโตนะนี่ <laughs>
ว่าจะมากินส้มตำนะวันนี้นะ
โอ้แม่ก็ยุ่งเกินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำให้กินนะคะเนาะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เด้อพรุ่งนี้เด้อส้มตำนะยัง
ยังไม่พร้อมเลยพรุ่งนี้จะเตรียมความพร้อมส้มตำด้วย
ครับพรุ่งนี้เด้อ
วันนี้จะเอาทั้งปูด้วยแล้วก็เม็ดเม็ดกระถินด้วย เตรียมความพร้อมให้สุดเลย วันนี้ไม่ได้เตรียมเลยแถมพ่อผู้ใหญ่ก็ติดประชุมอีกต่างหาก สายแล้วเพิ่นก็ติดประชุมนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า